มีเงิน 10,000 บาท ทำไงให้ได้ลูกค้าหลักร้อย นี่คือวิธีที่ Silicon Valley สอนให้คุณเริ่มไวและเจ๊งให้ถูก ผู้เขียนมีความฝันในการทำบริษัท Travel Tech และใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการสร้าง Pitch Deck ที่สวยงามเพื่อนำเสนอไอเดีย แต่พี่แฮร์รี่ผู้เชี่ยวชาญด้าน Growth Hacking กลับเบรกไว้ เขาให้บทเรียนสำคัญว่าไอเดียจะดีหรือไม่ดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับ Presentation แต่ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าสนใจจะซื้อผลิตภัณฑ์ของเราหรือเปล่า แทนที่จะให้สร้างระบบเต็มรูปแบบพี่แฮร์รี่ท้าทายด้วยเงิน 300 เหรียญหรือประมาณ 10,000 บาท พร้อมเงื่อนไขห้ามจ้างคนอื่นทำและต้องหารายชื่อลูกค้าที่สนใจให้ได้ 100 ราย ผู้เขียนต้องใช้เงินนี้ในการยิง ad เพื่อหาอีเมลลูกค้าที่สนใจ โดยที่ยังไม่มีเว็บไซต์ หรือระบบการจองใด ๆ เลย แนวคิดนี้คือการทดลองแบบ Lean Startup ที่เน้นการเริ่มไว และหา feedback จากความต้องการของตลาดจริง โดยใช้เงินน้อยที่สุด แม้ในที่สุดไอเดีย Travel Tech จะไม่ไปต่อ เพราะได้อีเมลเพียง 34 ฉบับ แต่ผู้เขียนก็ได้เรียนรู้ว่าไอเดียนั้นไม่มีคนสนใจมากพอ ซึ่งดีกว่าการลงทุนลงแรงสร้างระบบที่ไม่มีใครอยากใช้ ฝันให้ใหญ่และเริ่มให้ไว ถ้าไม่แน่ใจว่าลูกค้าต้องการอะไร จงสร้างสมมุติฐาน และลงมือทดลองเพื่อหา feedback กลับมา โดยใช้เงินน้อยที่สุดจากหนังสือ The Startup Mindset โดย Casper ธนกฤษ เสริมสุขสันต์